สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ channel พระเครื่องสะสม วันนี้ผมมี พระ เหรียญพระเจ้าใหญ่อินแปงนะครับ พระเจ้าใหญ่อินแปง มาให้ ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เหรียญ ข้างหน้าเริ่มจากข้างหน้าก่อนแล้วกัน พระเจ้าใหญ่อินแปง พลิกมาดูข้างหลังนะครับ ที่ระลึกสร้าง ศาลหลักเมือง จังหวัดอุบลราชธานี พุทธาภิเษก 21 เมษายน 2516 นะครับ เหรียญดีพิธีใหญ่อีกแล้วนะครับเหรียญนี้ ถ้าเป็นคนอุบล ก็รู้จัก เจ้าใหญ่อินแปง เป็นอย่างดีนะครับ เจ้าใหญ่อินแปงเนี่ยปัจจุบัน น่าจะอยู่ ครับ อยู่วัดป่าน้อย นะครับก็เรียกวัดป่าน้อย เป็น เหรียญ นี้ผมได้จาก แม่ ให้มานะครับเหรียญนี้ เก็บไว้ประจำกายเลยนะครับเหรียญนี้ เป็นองค์ที่ผมใช้ แขนติดตัวแขนคอ เวลาเดินทางไกล เวลาไปไหนมาไหนนะครับ เหรียญนี้น่าจะเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะ เนื้อนวะ ไม่น่าจะทองแดงนะ เดี๋ยวผมดูประวัติ คร่าวๆนิดนึงนะครับ ประวัติการสร้างเหรียญแล้วกัน ประวัติการสร้างเหรียญ ประวัติยาวอยู่นะเดี๋ยวผมขอย่อๆแล้วกันนะฮะ เหรียญหลวงพ่ออินแปงเนื้อทองคำ สร้าง153เหรียญ เนื้อเงินสร้าง150เหรียญ และเนื้อนวโลหะสร้าง 2,016 เหรียญ มีเหรียญ พระแก้วบุษราคัม พระแก้วบุษราคัม นี่ เหรียญทองคำ153เหรียญนะครับ เนื้อเงิน153เหรียญนวโลหะ 2,516 เหรียญ 2,516 อ๋อเขาสร้างเท่ากับพ.ศ.นั้นเลย นะ และเนื้อทองแดงรมดำสร้าง 23,630 เหรียญ มี พระ สายวัดป่า มาปลุกเสก เยอะมากนะครับ มีหลวงพ่อชาด้วยนะครับหลวงพ่อชา พระอาจารย์ฟั่นพระหลวงปู่ขาว หลวงปู่ชอบด้วยนะครับเหรียญนี้ ถือว่า ยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่มาก ทีนี้ผมก็ได้เหรียญนี้มา เป็นคนศรัทธาเหรียญนี้มากนะครับไม่รู้เป็นอะไร ตัดข้างหลังนี่ จะ ทางนี้จะไม่เต็มเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ เดี๋ยวนะผมหาอะไรมาชี้ก่อนเครื่องมือผมไปไหนไม่รู้ นานๆได้มาไลฟ์ที ได้มาทำคลิปทีนะ โอเค ในนี้เขาไม่ได้บอกนะครับใน มันเยอะครับ มันเยอะมาก แต่ที่ เขาว่าจะมี สองบล็อกนะ บล็อกดอเด็ก ดอเด็ก ดอเด็กตรงนี้นะครับ ดอเด็กกับต่อเต่า เนี่ยฮะจะมีต่อเต่าแล้วก็ดอเด็ก เหรียญนี้โดน ไม่ตัดไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ ผมยังไม่เห็นเหรียญเก๊นะ ที่ผ่านๆตามยังไม่เห็นเหรียญเก๊ อันนี้พระวัดป่า พระสายวัดป่าให้แม่มา และแม่ก็ให้ผม ต่อมา เดี๋ยวผมจะ ลงกล้องให้ดู ธรรมชาติ เหรียญนี้นะครับ ดูด้วย ตาเปล่าก็จะคมนะฮะคม เนี่ยยิ่งส่องยิ่งคมนะครับ มีคราบตะไคร่ตะกันอันนี้เหรียญ ใช้มา แต่ว่าสภาพยังน่ารักอยู่ครับยังคมอยู่ ยัง พอดู ตำหนิได้นะ นี่ฮะต่อเต่าตัวนี้เป็นบล็อกต่อเต่านะมีหยักๆ เนี่ยสึกไปนิดนึง แต่ว่าก็ยังคมอยู่นะครับยังคมอยู่ ผมว่าน่าจะสร้างหลาย สร้างพร้อมเหรียญ เหรียญหลักเมืองด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะ ประวัติ นี่คือธรรมชาติเหรียญแท้นะครับ2516ทุกท่าน เช่ามาติดตัวได้นะครับเหรียญนี้เช่าหายังไม่แพงนะครับ สวยๆก็ น่าจะอยู่หลักพันอยู่นะครับหลักพันอยู่แต่ว่า เหรียญดีพิธีใหญ่ครับหน้ายังสวยอยู่ ยังใช้ได้ครับเหรียญนี้ยังโอเค ยังคมอยู่นะฮะยังคมอยู่ เนี่ยธรรมชาติผมให้ดูธรรมชาติด้วยนะธรรมชาติเหรียญแท้ๆจะมีตะไคร่ตะกันนะครับตะไคร่ตะกัน โอเคเนี่ยเรามอง ลอง แท้ เขาเรียกว่าแท้ตาเปล่านะครับ เจ้าใหญ่อินแปลง โอเค ขอบคุณที่ กดติดตามนะครับกด Subscribe ขอบคุณ ทุกท่านมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมมา คอมเมนต์ ให้กำลังใจนะครับ ผมอาจจะไม่มีเวลาตอบโอเค สำหรับวันนี้ มีแค่นี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ